ก็ดีใจมากนะคะ เพราะว่า แป้งพูดไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ ว่าการที่เราได้ตัดเชือกรอบรองชนะเลิศกับเวียดนามเนี่ย สำหรับแป้งแล้วก็เปรียบเสมือนรอบชิง ด้วยแรงกิ้งของเวียดนามที่อยู่ที่ลำดับที่ เก้าสิบเก้า แล้วเรา แรงกิ้งต่ำกว่าเขา แล้วก็แป้งต้องขอขอบคุณนะ นักเตะทุกคน ขอบคุณสตาฟโค้ช ขอบคุณมาโน่ ขอบคุณหนึ่งฤทัย ขอบคุณเจเด็ด แล้วก็อีกมากมายที่เป็นเบื้องหลัง แล้วก็ภาคภูมิใจ แล้วก็วันนี้ วิกฤตบอลไทย ได้เริ่มถูกคลี่คลายลง เพราะว่า มันเหมือนเป็น pain point ใช่ไหมคะในการที่เราแข่งกับเวียดนาม และเราก็เคยเป็นเจ้าอาเซียน แต่อย่าลืมว่าทุกคนก็มีพัฒนาการนะคะ แน่นอนเกมเราไม่ได้ชนะเขามาเป็นเวลานานแล้ว แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกในการที่มารับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลชาย แป้งเคยเป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิง ทุกครั้งที่ใส่เสื้อใต้ คำว่าผู้จัดการทีมชาติมันมีแต่คำว่าได้รับเกียรติยศศักดิ์ศรีสูงสุด โดยเฉพาะ ได้เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลชายทีมชาติชุดใหญ่ แล้วก็วันนี้ เราเข้าสู่รอบชิงแล้วไปเจอกับอินโดนีเซีย มันเป็นเหมือน นักเตะทั้งหมดที่มาวันเนี้ยแล้วก็ทีมทั้งหมดเราเป็นเหมือนเป็นตัวแทนของคนรักฟุตบอลไทย ที่เราก้าวข้ามได้ เกมแรกวันที่ ยี่สิบสาม เรานำไป สองศูนย์ วันนี้เรา เสมอเหมือนปลดล็อกอะ ปลดล็อกจริงๆนะแป้งว่านักกีฬาก็ปลดล็อก แฟนบอลก็ปลดล็อก ทุกคนปลดล็อก และมันทำให้ได้เห็นว่า ศักยภาพของนักฟุตบอลไทยเราไม่ได้แพ้ใคร เราไม่ได้มาเก็บตัวรวมกันเลยนะคะ เรามาถึงวันที่หนึ่ง แล้วก็เราก็เริ่ม ลงลงเล่นเลย กี่เกมแล้วแป้งไม่รู้แต่เรายังไม่แพ้ใครเลย
แป้งพูดถึงบอยหน่อยได้ไหมคะเกมวันนี้
ค่ะ บอยฉัตรชัยบุตรพรหมแป้งต้องบอกเขาบอกว่า หลายคนมองว่าทัวร์ลงบอยฉัตรชัยบุตรพรหมมาตลอดนะคะสำหรับแป้งแล้วอะ น้ำตาของฉัตรชัยที่ออกมาวันนี้ มันหมายถึงแสนความหมาย น้ำตาหยดเดียวของเขามันแสนความหมายมัน ลูกที่เขาออกมาตัดเนี่ยใครดูก็รู้ว่าลูกนั้นน่ะ มันต้องทำแบบนั้นแล้วก็เจ็บ เป็นกำลังใจให้บอยฉัตรชัยแล้วก็ ขอโทษปวินด้วยขอโทษปิ๊บ นะที่ เด็กปิ๊บเจ็บ การแข่งขันช่วงโควิดนะคะแล้วมามาจุดนี้นะคะต้องบอกเลยนะว่าแฟนบอลเวียดนามเยอะมากแป้งก็เชื่อว่า หลังเกมแล้วมิตรภาพหลังเกมมันยังเกิดขึ้น เราแข่งกันดุเดือดเลือดพล่านก็ในสนาม มิตรภาพหลังเกมยังต้องมีอยู่ ก็ต้องชื่นชม นักเตะเวียดนาม พร้อมทั้งทีมสตาฟโค้ชเขาเหมือนกันว่าเขาก็มาถึงจุดนี้ได้เขาผ่านอะไรมาเยอะมาก ในฐานะที่คนทำเป็นผู้จัดการทีมคนที่ทำทีมชาติเนี่ย เรา มองว่าทุกคนต้องการที่จะพัฒนาฟุตบอลของชาติตัวเองให้สู่ความเป็นเลิศให้ได้นะคะ ขอบคุณจากใจสำหรับแฟนบอล ชาวไทยทุกคนนะคะมันมันเป็นอะไรที่กดดัน มากทุกคน ทุกคนล้วนเป็นประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นนายกสมาคมผู้จัดการ โค้ช นักเตะทุกคนจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกจดจำและจารึกไว้ แต่มือที่ประคองฟุตบอลไทยไปตลอด ก็คือผู้เล่นคนที่ สิบสอง นั่นคือแฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศ จะเป็นมือที่ช่วยประคับประคอง และพยุงฟุตบอลไทยของเราให้กลับมาผงาดให้ได้ ขอขอบคุณนะคะ เจอกันวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ หนึ่ง มกราคม หวังว่าพวกเราจะนำของขวัญปีใหม่สู่คนไทยให้ได้นะคะ กราบขอบพระคุณสุดหัวใจเลยค่ะ